าเข้าข้าวเจ้าเจ้าเจ้าอะไรเอ่ยเจ้าพิภพจ๋าจ้า
เย้เออเออ
หืม
งั้นเจ้าจ๋อตัวนั้นล่ะฮะ
อ๋อนั่นน่ะเหรอบาบูนคุงสัตว์เลี้ยงแสนรัก
อ้าว โอ้
ไง
<laughs> งั้นหรอกเหรอ
เออ
แหม่ว่าแล้วว่ามันแปลกๆนะ
แม่ฉันว่านายต่างหากที่แปลกอะนะ
จริงเลย
คือว่าแต่ว่า
เอ๋
นายไม่คิดหรอว่าไอ้แก๊กเมื่อกี้ที่ฉันเล่นไปมันสุดยอดขำเลยหัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งเลยนะ
ฮะปล่อยไปแล้วเหรอเอ๊ะแล้วแก๊กอะไรอ่ะ
โอ้โห จี๊ดนายนี่เป็นคนที่น่าสงสารน่าสมเพชเวทนาชีวิตนี้นายคงจะเครียดมาตลอดเวลาเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เอาช่างมันเถอะงั้นฉันจะให้โอกาสนายอีกครั้งหนึ่งหนนี้จะเล่นสุดยอดแก๊กให้ดูก็แล้วกันนะกริ๊ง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 แงกแกฮัลโหลฮัลโหล อ่ะใครโทรมาใครโทรมาโทรหาใครใครใครโทรมาโทรมาหาใครที่นี่ที่ไหนครับ ขำตัวเอง
เออคือเออ
ขำปลิ้นเลย
ฮะ
ขำขำ
ขำ ก็เอ๋ขำอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหหักมุกนี่หักมุกนี่ฮะ เครียดเลยว่าแต่มาที่นี่ทำไมเราอะ
เออเออคือเราอยากจะขอให้ท่านเจ้าพิภพช่วยฝึกวิชาให้หน่อยอ่ะ
ฝึกวิชาเหรอแหมเฮ้ย รีบๆกลับเลยไปไปไปคนที่ไม่ขำกับสุดยอดแก๊กของคนอื่นอย่างนี้มารยาทต่ำทรามที่สุดฉันไม่มีวันฝึกวิชาให้คนนิสัยเลวแบบนี้เด็ดขาด
อ๋ออ๋ออ๋อ ขำจังเลยขำจังขำจังขำสุดๆไปเลย สมกับเป็นท่านเจ้าพิภพ
แน่ มาแน่
ขำมากเลย แปลกจังเลยนะทำไมตอนแรกเราไม่ขำเลย ขำขำขำ
ใช่ปะ นายนี่เก็ตช้าจริงเลย
จะสอนให้เราแล้วสินะ
<laughs> คือฝึกวิชาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้ก็ได้นะ หยวนหยวน
จริงเหรอ
คือแต่ว่า
เอ๋
ต้องผ่านการทดสอบก่อนนะจ๊ะ
เอ๋
ถ้านายสามารถคิดสุดยอดแก๊กที่สามารถทำให้ท่านเจ้าพิภพคนนี้หัวเราะ
เอ๋ จะให้เราคิดแก๊กเนี่ยนะโอ้โห
ทำได้เปล่าอะฮะถ้าคิดแก๊กห่วยๆแล้วก็ฉันคนนี้จะไม่ยอมหัวเราะให้นะบอกตรง
เอ้ย
เอาไง ว่าไงเร็วๆเข้า
เดี๋ยวคิดอยู่อ่ะโอ้โหไม่เคยมีแก๊กกับเขาเลยอ่ะ
ตอบมา สงสัยจะไม่ไหวซะละมั้ง ยอมแพ้แล้วกลับบ้านไปเลยปะ
ฮึบ สวัสดี สวีดา
โอ้โห แก๊กสวัสดีสวีดัตแบบนานนานอย่างนั้นเหรอ โอ้ย
ขำไหม
ฮะ
ขำไหม
ฮะอุ้ยอุ้ยกันกันก่อนกันก่อน
นั่นไงนั่นไง
ยังไม่ขับ
เออ สวัสดีปีหมี สวัสดีปีใหม
โอ้โหนี่สุดยอ่ ด กันไว้กันไว้กันไว้ไม่ขำอ่ะ
อ่า เป็นไงต่อด้วยเรอทักรักเธอ
โอ้โหเลอทักรักเธอเลอเออ
ฮะ หัวเราะแล้วท่านเจ้าพิภพหัวเราะแล้ว
ทำไมจะเป็นคนเส้นตื้น